สวัสดีค่ะ ครูนิต้านะคะ วันนี้ครูมีเรื่องอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ เป็นเรื่องที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการทำเพลงด้วย AI ไปเลย หลายคนอาจจะกำลังตามหา Prompt ลับกันอยู่ใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยกุญแจสำคัญที่ทำให้เพลงของเรามีชีวิตชีวาเหมือนมนุษย์สร้าง มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมคะว่า เราใช้เวลาไปเยอะมากกับการตามหา Prompt เด็ดๆ หวังว่าจะได้เพลงปังๆ ไวรัลกับเขาสักที แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับออกมาแบบ ธรรมดา ไร้อารมณ์ แล้วก็ฟังดูเป็น AI จ๋าเลย วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกที่ประเด็นแรกกันเลย เรื่องที่ครูเรียกว่ากับดักของนักล่า Prompt ค่ะ นี่คือข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำกัน แล้วมันก็เป็นเหมือนหล่มที่ทำให้เราไปไม่ถึงไหนสักที นั่นก็เพราะว่าเรากำลังโฟกัสผิดจุดกันอยู่นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคำถามแบบนี้เลย เราเห็นกันจนชินตาใน community คนทำเพลง AI ใช่ไหมคะ ทุกคนต่างเชื่อว่า Prompt คือสูตรสำเร็จ แต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพทั้งหมดเท่านั้นเองค่ะ นึกภาพตามนะคะ การที่เราใช้ Prompt ยาวๆ ละเอียดละเอียด แล้วกดสร้างเพลง 2 นาทีรวดเดียวเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการหยอดเหรียญแล้วดึงคันโยกตู้สล็อตเลยค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าท่อนฮุกจะมาตอนไหน จะมีท่อน bridge หรือเปล่า หรือเพลงจะจบลงแบบดื้อๆไหม เราแค่กำลังหวังว่า AI จะมอบสิ่งดีๆ ให้เรา ซึ่งบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่วิธีการทำงานของมืออาชีพค่ะ พอเราเข้าใจกับดักแล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนมุมมองจากการตามล่าวัตถุดิบ หรือก็คือ prompt ไปสู่สูตรสำเร็จ หรือก็คือโครงสร้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ามาก ๆ เลยค่ะ ก็อาจจะได้นะคะ ถ้าฟลุกจริง ๆ แต่เชฟทำเค้กมืออาชีพ เขาไม่เดาสุ่มกันแบบนั้นหรอกค่ะ เขามีสูตรที่บอกชัดเจนเลยว่าต้องใส่อะไรตอนไหน อบด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ และประกอบแต่ละชั้นยังไง การทำเพลงด้วย AI ก็เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ และนี่คือภาพที่ชัดเจนมากค่ะ Prompt ก็คือวัตถุดิบที่บอก AI ว่าจะใช้อะไรบ้าง เช่นเปียโนแจ๊ส เสียงร้องผู้หญิง แต่โครงสร้างนี่สิคะ คือสูตรที่บอก AI ว่าจะสร้างเพลงยังไง มี intro verse chorus ไปจนถึง outro อันหนึ่งคือการเสี่ยงโชค แต่อีกอันคือการกำกับดูแลอย่างสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประเด็นสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ทักษะเพียงอย่างเดียวเลย ที่จะแยกระหว่างมือสมัครเล่น กับมืออาชีพในการสร้างเพลง AI ได้อย่างแท้จริง ก็คือความเข้าใจเรื่องโครงสร้างนี่เองค่ะ สิ่งที่พวกเขาทำต่างออกไปก็คือ การมีเจตนาเชิงโครงสร้าง หรือ structural intent ค่ะ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด ไม่ใช่การตามหาเครื่องมือลับ หรือ Prompt วิเศษที่ไหนเลย เรามาดูหลักการพื้นฐานของวิธีนี้กันนะคะ มันง่ายมากๆเลย นั่นก็คือ แทนที่จะสั่งให้ AI สร้างเพลงทั้งเพลงในครั้งเดียว เราจะค่อยๆ สร้างมันขึ้นมาทีละส่วน ทีละท่อน เหมือนกับการต่อตัวต่อเลโก้เลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆ ไปเลย เราจะมาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลย ระหว่าง 2 วิธีนี้ วิธีของตู้สล็อตที่คน 95%ใช้ กับวิธีของผู้กำกับที่คนระดับท็อป 1%ใช้กันค่ะ นี่คือวิธีที่เราคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมคะ มันง่ายนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคาดเดาไม่ได้เลย เราควบคุมอะไรแทบไม่ได้ และส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงด้วยความผิดหวัง หรือไม่ก็ได้เพลงที่แบบ ก็พอใช้ได้เท่านั้นเอง แต่สำหรับวิธีของผู้กำกับ โอ้โห ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยค่ะ เราจะสร้างและอนุมัติเพลงไปทีละท่อน เริ่มจาก intro พอได้ mood ที่ใช่เป๊ะๆแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆ ต่อขยายไปทีละส่วนอย่างมั่นใจ นี่แหละค่ะ คือการควบคุมที่แท้จริง เห็นไหมคะว่าเราเริ่มจากชิ้นส่วนเล็กๆ ก่อน เราแค่ต้องการสร้างบรรยากาศของเพลง Prompt ก็จะสั้นและเจาะจงกับท่อนนั้นๆ เท่านั้น ฟังดูแล้ว ถ้าชอบก็ไปต่อ ไม่ชอบก็แก้แค่ตรงนี้ ไม่ต้องรื้อใหม่ทั้งเพลงเลย พอเราได้intro ที่สมบูรณ์แบบแล้ว เราก็แค่ใช้คำสั่งทำต่อ หรือ continue แล้วก็เพิ่มองค์ประกอบใหม่เข้าไป อย่างเช่นเสียงร้อง และที่สำคัญเลยคือการใส่แท็กอย่าง verse เพื่อบอก AI ว่านี่คือท่อน verse นะ ทุกอย่างก็จะถูกสร้างบนพื้นฐานที่เราอนุมัติไว้แล้วค่ะ และเมื่อเราสร้างอารมณ์มาถึงจุด peak แล้ว ก็ถึงเวลาของท่อนคอรัสค่ะ เพราะว่าเราปูทางมาอย่างตั้งใจ AI จะเข้าใจบริบท และส่งมอบท่อนฮุกที่ทรงพลัง และเข้ากับเพลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีการสุ่มอีกต่อไปค่ะ เราจะกลายเป็นผู้กำกับที่ควบคุมทุกจังหวะ ทุกการเปลี่ยนผ่าน และทุกอารมณ์ของเพลง เราไม่ได้แค่ใช้ AI แต่เรากำลังทำงานร่วมกับ AI ในฐานะเครื่องมือสร้างสรรค์ชิ้นหนึ่งเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ของการมีโครงสร้างมันเป็นยังไงล่ะ เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้วิธีของผู้กำกับแล้ว สิ่งที่จะเปลี่ยนไปนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าแค่เพลงที่ดีขึ้นนะคะ มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยจริง ๆ ข้อดีมี 3 อย่างหลักๆ เลยนะคะ 1 คือเราไม่ต้องเสียเวลาและเครดิตไปกับการสุ่มอีกต่อไป 2 คือ เพลงของเราจะมีdynamic มีการไล่ระดับอารมณ์ที่น่าฟังเหมือนเพลงที่มนุษย์เรียบเรียง และ 3 คือเราจะได้เรียนรู้ทักษะการเรียบเรียงเพลง ซึ่งเป็นทักษะที่แท้จริงของโปรดิวเซอร์เลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การสะสม Prompt ทำให้เราต้องพึ่งพาคนอื่น แต่การเข้าใจโครงสร้างให้เราเป็นอิสระ และเป็นผู้สร้างสรรค์อย่างแท้จริง เรากำลังเปลี่ยนจากการเป็นแค่คนใช้โปรแกรม ไปสู่การเป็นศิลปินค่ะ คำถามสุดท้ายนี้ Krunita อยากฝากไว้ให้ทุกคนลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ลองเปลี่ยนจากการล่า Prompt มาเป็นการสร้างโครงสร้าง แล้วจะพบว่าโลกของการสร้างสรรค์ดนตรีด้วย AI นั้นกว้างใหญ่และน่าตื่นเต้นกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ